สวัสดีค่ะ พบกับช่องฮักแฮงสไตล์พี่น้องมื้อนี้มาตกปลาคือเก่าจ้าเป็นวันหยุดเนาะวันหยุดที่ไม่ได้หยุดเราต้องมาตกปลาเนาะพี่น้องกะมากับน้าน้อยพามาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อไม้นี่เป็นไม้เก่าวังเจ็ดสิบไร่เนาะที่เพิ่นเคยพามานั่นแหละจ้ะ มื้อนี้กะ มาที่เดิมมาลองซ้ำที่เดิมเนาะ ไปไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าเฮาสิได้ ปลาอีหยังกลับบ้านแหน่ไปเลยจ้า บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่เขาเริ่มลงเบ็ดกันละ ของเขาก็ลงไปแล้ว เดี๋ยวลุ้น รอลุ้นเมื่อกี้ที่ปลาบูขึ้นมาแล้วล่ะตัวหนึ่งไม้แรก มันมืดอยู่ถ่ายไปเห็นพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่าย มาลุ้นต่อมื้อนี้ มาแล้ว เห็ดโคนตัวแรก ไป ไปต่อบัด ละ
ตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอดึงปลาก่อน อยู่ป่ะไม่รู้
จอด ปล่อย
โอ้ ตะกับ
Okay.
มาแล้วกลับมาแล้ว
พี่ยิน ญาติ มาแล้วญาติ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ
ขังไว้อยู่
รอไปตีมาเนี่ย
อีกกงครับ ติดต่อ ปลากดปลากด แล้วขอละ ใส่ถุงมือก่อนนะคะฮึ ฮึ โอ้โหอะไรอ่ะ
รีซอ
โอ้ยตัวเบลิ่มเลยดูดิ
มาแล้วรีซอ
แต้มแรกตัวเบลิ่มเลยอือหือต้องอย่างนี้เซ
ตัวพอแล้วรีซอ
ตัวใหญ่มากเลยพี่ยิน
อืม
นะ
ตัวนี้ตัวใหญ่ในรีซอร์
นะ เบ็ดจุ๊บจุ๊บเบ็ดจุ๊บจุ๊บ เนาะ อุ้ย ขอดูซิ ขอดูซิ มาแล้ว มาแล้ว หือ อีหยังนั่น อีหยังนั่น หือ โอ้โห
อ่านั่น
ปลานิล
ตอนนี้
กุ้งชิ้นชิ้นหั่นไปเลย ยังไม่มีอะไร อืม ดูบ่ อีกุ้ง
ไม่ได้ถ่ายนะ
กุ้งกุ้ง โอ้
ปลาอะไร
โอ้ <laughs> ใส่บักใหญ่ ดื้อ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  น้อง อุ้ยตัวบักใหญ่
Okay.
เก็บเก็บเก็บ ตัวที่สอง องเลยนี่ อุ๊ยเอ๊ะ เปิดกล้องยัง
เปิดหู
สายอยู่ไหนวะ โอ้ กินใหญ่อลังการ อู้
คนโยกีเลย
ปลาอีหยังดูนี่ปลาแป้น สองตัว
Okay.
สองตัวใหญ่เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งพี่น้องเอ้ยนั่งท่า แดดเริ่มมาแล้วลมก็แห้งมื้อนี้ ได้ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่เนาะมันบ่มีหม้องตั้งกล้อง ไปลุ้นต่อลุ้นต่อ ก็พอได้เรื่อยๆอยู่มื้อนี้ มาแล้วมาแล้วไปยัง
รูดไปมาหมดแล้ว
โอ้
รูดมาหมดแล้ว
ตะกับ <laughs> ปลาตะกับ
รูดอันนี้มา
อืม
อะไรอ่ะ ไม่ได้ปนเลย
กลับกลับกลับ ตะกรับพระครู พระครูพระครู ปลดปลาสักกัน นี่ มาเป็นครูเลย คัก อันมาลุ่นมันมากค่ะเกี่ยวเงี้ยต่อไป วันนี้อากาศร้อนพี่น้อง เพิ่นปิดน้ำแล้วเมื่อกี้ประตูน้ำ ก็ค่อนข้างสิเงียบเนาะ เห็ดโคนได้ประมาณสามสี่ตัวเมื่อกี้ก็เงียบกิ๊บแล้วไป อืม โอ้ย มาอีกแล้ว อีกกับ พี่น้อง
มากันเป็นฝูง
ตะกับ มาเป็นฝูงเป็นฝูงเลย ปลาก่อน ปลาตัวนี้ต้องระวังดีๆก้างมัน อันตรายมากๆ ตะกับ เบ็ดโกง ตะกบอีกแล้วครับท่าน กลับกลับ กลับกลับ อืม อยู่ปะ เจ้าเก้า
ดงมันเลยเนี่ย
ยืนงงในดงตะกับโอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาตะกับไว้ต่อยเอารถ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพักกินข้าวสักก่อนนะ ลงป่ามันก็กินเรื่อยๆอยู่ ปลาตะกับนี่หลายแห้งอันดับหนึ่งเลยแต่ว่าเห็ดโคนนี่ ได้ประมาณสามสี่ตัวนะพี่น้องก็ซ้ำเห็นนั่นแหละเนาะ ปลาอีกงก็ได้นิดนึงสามสี่ตัวคือกัน แต่ว่าที่ได้ทั้งหมดทั้งมวลหลายๆนี่มีแต่ปลาตะกับล้วนๆเลยบ่นี่วังนี่ ตอนบ่ายๆจักหน่อยเนาะ แต่ว่าตอนช่วงเช้าที่เพิ่นเปิดน้ำอ่ะ ปลาเห็ดโคนก็กินดีจุบจับจุบจับอยู่พอดีน้ำเต็มเพิ่นก็เลยปิดน้ำ เงียบ มิซิลี มาเป็นคู่เป็นพวงมีแต่ปลาตะกับล้วนๆเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวขอพักกินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันต่อ เพิ่นเบิ่งพี่ๆทางคุณเพิ่นก็นั่งโต๊ะกันอยู่ ให้เบิ่งบรรยากาศจักหน่อย พูนอยากไปลองถ่ายบ่อเบิ่งคุณแม่ทางคุณแม่ถ่ายท้ายบ่อ ตั้งแต่มานี่สามรอบแล้วบ่เคยไปถ่ายบ่อจักเทื่อบ่รู้ว่ามันเป็น เป็นตะคือบ่ โอ้ยย่างบ่ไหวดอกคุณแม่พี่น้องไกลแฮง ไกลคัก โอ้โหเป็นกิโลเลยอะ ย่างไปถ่ายบ่อ เป็นกิโลเลยพี่น้องเอ้ย ไปสิลองย่างเบิ่งแล้วโอ้ยย่างบ่ไหวดอกซนกันว่า นั่งอยู่แถวๆนี้แหละเนาะ มื้อนี้ก็สิกลับเร็วจังหน่อย ตอนนี้เที่ยง น้อยๆ เหยื่อก็ไม่ได้ซื้อมานะคะ วันนี้เอาของเก่าตั้งแต่รอบที่แล้ว เบิดแล้วก็กลับมื้อนี้ ไปลุ้นลุ้น อื้อหือ กง โอ้ย รอตั้งนานไปกง ตอนบ่ายมาเงียบค่ะ บ่ายบ่ายมาก็เงียบละพี่น้อง ต้องรอเบิ่งรอบค่ำอีกบ่ เหยื่อสิเหลือบ่บุนี่รอบค่ำเลย มา ได้เวลากินข้าวแล้ว ต้มมาม่า ปลาบ่กินเราก็กินก่อนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้ว เดี๋ยวสินั่งตกไปเรื่อยๆก่อนเด้อ แบตก็สิเบิด เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันพุ่นละ ก่อนสิกลับพุ่นละเนาะ ไป ย่างเลาะเปลี่ยนหม้องไปเรื่อยๆ อยู่แถวๆนี่แหละ แถวๆหน้าประตูน้ำนี่แหละพี่น้อง ย่างเลาะย่างเลาะ หาหม้องดีๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามตรงเป๊งพอดีนะ มื้อนี้สิกลับเร็วจังหน่อย ปลาบ่ค่อยกินแล้วเงียบแล้ว เดี๋ยวเบิ่งผลงานเรา ได้เห็ดโคนยักษ์สี่ตัวพี่น้อง ตอนนั้นก็จะเป็นปลาตะกับกับปลาอีกง นี่นะผลงานประมาณนี้ พอกันไหมคลิปหน้าเด้อ คนที่พาไปใส่ก็จังค่อยติดตามกันใหม่นะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ลาแค่นี้กันจ้า สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามแลง